สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของJirarpharchannelในคลิปนี้ก็จะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระพฤหัสนะคะ ในวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวราศีสิงห์ค่ะ มีเกณฑ์ได้รับผลดีจากการโคจรในครั้งนี้ของดาวพระพฤหัสด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ ก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของJirarpharchannelทาง YouTube ด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ มีดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ มาอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะคะภพปัตตนินะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 64 นะคะ ยาวมาจนถึงเดือนกันยายนปี 64 นะคะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมมาจนถึงเดือนกันยายนนั้นนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ มีเกณฑ์การเดินวิปริตนะคะ ถอยหลังลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ ก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาปี 64 จนถึงเดือนกันยายนนั้น ในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็มีเกณฑ์ดีในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็แบบดีบ้างแย่มั่ง ดีมั่ง ไม่ดีบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะอะไรคะ เพราะดวงดาวพระพฤหัสค่ะที่โคจรลงมาแบบวิปริตนั่นเองนะคะ จะไม่มีความแน่นอนนะคะ จะไม่มีอะไรแน่นอนเลยตรงจุดนี้ เพราะดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ มาจากเรือนมรณะและเรือนปุตตะก็แสดงว่าธุรกิจใหม่ของท่านนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดน หรือธุรกิจใหม่ที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ หรือบางท่านนะคะอาจจะมีการทำงานโดยเอางานของคนอื่นที่ทำข้างค้างมาสะสางก็เป็นไปได้ค่ะ หรืองานบางงานนะคะที่คนอื่นทำไม่ประสบความสำเร็จ แล้วท่านก็เอามาทำต่อนั่นเองนะคะ ก็แสดงว่าในช่วงระยะตั้งแต่เดือนมีนาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะคะ ผลที่ทำออกมานั้นนะคะ ก็อยู่ในระดับดี พอใช้นะคะ ไม่ถึงกับดีเลิศค่ะ เพราะดาวดวงนี้อย่างที่บอกนะคะ โคจรวิปริตนั่นเองค่ะ แต่พอมาปลายเดือนกันยายนนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็โคจรนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนอรินะคะ ก็อยู่ยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนปี 64 นี้เองนะคะ ตลอดระยะเวลา 1 เดือนกว่าๆที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนอริ ก็หมายถึงว่าการงานของชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ค่อนข้างมีอุปสรรคมีปัญหามากมายพอสมควรนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะ ไม่ชอบนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะมีอคติอะไรกับเรา หรือช่วงระยะเวลานี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษนั่นเองค่ะ แต่หลังจากวันที่ 8 พฤศจิกายนปี 64 นี้นะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ ก็โคจรเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิเช่นเดิมนะคะ แล้วก็อยู่ยาวไปเลยจนถึงวันที่ 8 เมษายนปี 65 ค่ะ ช่วงระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนปี 64 จนถึงวันที่ 8 เมษายนปี 65 นั้นนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะเดินปกติแล้วนะคะไม่มีการเดินวิปริตใดๆทั้งสิ้นชาวราศีสิงห์ก็ควรนะคะจะเอาตรงจุดนี้นะคะมา บริหารหรือมาพัฒนาเกี่ยวกับการงานของท่านเพื่อให้งานของท่านไปได้ดีและก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะถึงอย่างไรก็ตามนะคะดาวพระพฤหัสดวงนี้ให้คุณกับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างมากเพราะว่าดาวเจ้าเรือนของราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์ใช่ไหมคะพระอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวคู่มิตรกันนั่นเองก็แสดงว่าในช่วงระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรมาอยู่ในภพปัตตนินี้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดีเลยนะคะ เราก็มาดูดาวพระราหูดวงนี้นะคะที่มาอยู่ในภพการงานของชาวราศีสิงห์ก็มาจากภพตรงจุดนี้เองค่ะภพปัตตนินะคะเขาเข้ามาตั้งแต่วันที่10กันยายนปี63นะคะและอยู่ยาวไปเลยนะคะจนถึงวันที่29มีนาคมปี65ค่ะระยะเวลา1ปีครึ่งที่เข้ามาอยู่ตรงในภพการงานได้ตำแหน่งนิดนะคะก็หมายความว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะการงานของชาวราศีสิงห์ก็อยู่ได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงกับเป็นเลิศนะคะในช่วงนี้นะคะเมื่อดาวพระพฤหัสนะคะ หลังจากวันที่8พฤศจิกายนปี64ดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรเข้ามาอยู่ในภพปัตตนิแล้วก็เดินไปตามจังหวะจากโคนของเขาแล้วไม่มีการเดินถอยหลังหรือวิปริตใดๆทั้งสิ้นก็เป็นช่วงค่ะที่จะทำให้การงานของท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปนั่นเองนะคะ แต่หลังจากวันที่8เมษายนปี65ไปจนถึงวันที่19เมษายนปี66นั้นดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่านะคะในช่วงระยะเวลานั้นนะคะชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจใหม่ในต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะคะหรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะท่านผู้ชมชาวราศีสิงห์ก็ต้องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะถ้าท่านใดช่วงนั้นมี ญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้ระมัดระวังตรงจุดนั้นด้วยค่ะและในขณะเดียวกันนะคะเมื่อดาวพระพฤหัสโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะจะทำงานการใดก็แล้วแต่นะคะก็ต้องให้ใกล้ชิดผู้ใหญ่นะคะเข้าหาผู้ใหญ่ให้บ่อยๆนะคะไม่งั้นผู้ใหญ่ก็อาจจะให้โทษเราได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะดาวพระราหูดวงนี้ค่ะหลังจากวันที่30มีนาคมปี65เขาก็จะโคจรเข้ามาอยู่ในภพ สุภะนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งเทวีโชคก็แสดงว่าในช่วงระยะเวลานั้นนะคะ ตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งนั้นท่านก็จะมีเพศตรงกันข้ามนะคะให้การช่วยเหลือและสนับสนุนท่านนั่นเองนะคะ จากการพยากรณ์นะคะที่บอกว่าชาวราศีสิงห์นะคะการงานจะประสบความสำเร็จหลังจากที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้โคจรย้ายราศีในวันที่8พฤศจิกายนพุทธศักราช2564นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นดวงเดิมของท่านดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะอยู่ตรงจุดไหนอยู่ในเรื่องอะไรของดวงของท่านนะคะถ้าเขาไม่ได้อยู่ในเรือนอริมรณวินาศก็เป็นผลดีค่ะแต่ถ้าเขาอยู่ในเรือนอื่นๆและก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะอาจจะเป็นเกษตราธิบดีมหาอุดมหาจักรราชาโชคดวงของท่านนะคะในเรื่องของการงานก็จะส่งเสริมท่านไปในทางที่ดีมากๆนั่นเองนะคะ จากการพยากรณ์ที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวราศีสิงห์นะคะก็ได้คุณและได้ประโยชน์จากการที่ดาวพระพฤหัสย้ายในวันที่8พฤศจิกายนพุทธศักราช2564ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็อวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะถ้าชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ